พระวจาวันนี้นั้นตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สามสิบสามถึงข้อที่สามสิบเจ็ดท่านไม่อาจเปลี่ยนผมสักเส้นให้เป็นดำเป็นขาวได้ เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสบรรดาศิษย์ว่า ท่านยังได้ยินคำกล่าวแก่คนโบราณว่าอย่าผิดคำสาบานแต่จงทำตามที่ได้สาบานไว้ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เราบอกท่านทั้งหลายว่าอย่าสาบานเลย อย่าอ้างถึงสวรรค์เพราะเป็นที่ประทับของพระเจ้าอย่าอ้างถึงแผ่นดินเพราะเป็นที่รองพระบาทของพระองค์อย่าอ้างถึงกรุงเยรูซาเล็มเพราะเป็นนครหลวงของพระมหากษัตริย์ อย่าอ้างถึงศีรษะของท่านเพราะท่านไม่อาจเปลี่ยนผมสักเส้นให้เป็นดำเป็นขาวได้ท่านจงพูดเพียงว่าใช่หรือไม่ไม่ใช่คำพูดที่มากไปกว่านั้นมาจากมารร้ายเราสารบทนี้พระเยซูเจ้าบอกให้คริสตชนเป็นคนใจซื่อไม่มีใจคดเคี้ยวเพื่อหลอกลวงกันใช้คำสาบานเป็นว่าเล่นแต่ใจนั้นคิดต่าง โอ้ สมัยก่อนในหลายประเทศเด็กๆออกจากโรงเรียนแล้วโบกรถเพื่อโดยสารกลับบ้านแต่แล้วก็พบคนใจไม่ซื่อทำเป็นว่าจะเลี้ยวเพื่อหลอกเด็กแต่ที่แท้เขาก็ไปตรงเด็กจึงสวดบอกพระเจ้าว่าพระองค์ทำไมเขาจึงแสงทำเธอไม่อยากรับก็บอกตรงๆอย่าหลอกเด็กเลย เพราะสารบทนี้พระเยซูเจ้าบอกให้คริสตชนเป็นคนใจซื่อไม่มีใจคดเคี้ยวเพื่อหลอกลวงกันใช้คำสาบานเป็นว่าเล่นแต่ใจนั้นคิดต่างสมัยก่อนในหลายประเทศเด็กๆออกจากโรงเรียนแล้วโบกรถเพื่อโดยสารกลับบ้านแต่แล้วก็พบคนใจไม่ซื่อทำเป็นว่าจะเลี้ยวเพื่อหลอกเด็กแต่ที่แท้เขาก็ไปตรงเด็กจะสวดบอกพระเจ้าว่า โอ้ พระเจ้าว่าพร้อมบทนี้พระเยซูเจ้าบอกให้คริสตชนเป็นคนใจซื่อ